คุยอะไรอะลูก
อ๋อคุยกับน้องใหญ่เลย คุยกับน้องใหญ่เลย โอ้น้องตื่นละ น้องตื่นละ ดูสิลูก น้องตื่นแล้ว อืม น้องก็จะคุยด้วยแล้ว
ปริมคุยกับน้องเหรอคะ คุยกับน้องเหรอคะ
น้ำลายไหลแล้ว
น้ำลายไหลหมั่นเคี้ยวน้องเหรอลูกเอางั้นเลยเหรอ
ชอบไหมคะชอบไหม
อ่ะงงหนักกว่าเดิมหันมาเอ๊ะคนนี้ใครหน้าและเสียงก็เหมือนพ่อ ไหนลูก
ตื่นเต้นไหมตัวเล็กกว่าน้อง
อืม อืมอืม เดี๋ยวได้เล่นกับน้องนะลูก เดี๋ยวต้องช่วยเลี้ยงน้องนะ อืม
อือโอเค
อืมต้องช่วยเลี้ยงน้อง
ดีใจมีน้องใช่ไหมลูก หนูห้ามแกล้งน้องนะน้องปริมรู้ไหมลูก
จะรอดไหม
ส่ายหัวด้วย ส่ายหัวด้วย หนูห้ามแกล้งน้องนะลูกรู้ไหมคะ
เอ๊ะ
เออ
คิดดูก่อน
แกล้งด้วยกันแกล้งนิดนึงได้ไหมคะ
ฮะนี่หันไปขออนุญาตพ่อเขาเหรอลูกขอแกล้งน้องหน่อยนึงอย่างเงี้ยเหรอ
นิดนึงก็ยังดี เลยเต็มที่เลย
อือหือ
เต็มที่เลย
อาตีน้อยมากอ่ะ
น้อง
น้องทริสตันว่าไง
Justin
อย่า
คุณหมอ คุณหมอชื่อ ธนินี
อึ๊บ โอ้ยดูดิดูดิ อ่ะหอมหน่อยหอมหอมหอมเออ
หอมลูกหอม หอมลูกหอม หอมน้องก่อนหอมน้อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เบาๆนะลูกมือเบาๆนะ
ยากขอจับ หอมน้องหอมหอมน้องค่ะ หอมน้อง เก่งมาก เก่งมากลูก
อุ้ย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 เบาๆเบาๆลูกเบาๆ เบาๆนะคะ
อ่ะหอมหอม
โอ้ กินซะหน้าเบี้ยว
เก่งมากลูกเก่งมาก นี่ฟังรู้เรื่องนะฟังรู้เรื่องก็อยากให้ย่าทำอะไรก็ทำ เก่งมาก
หอมนะลูก
หอมหอมไหมคะ
มือไม่จิกนะมือไม่โอ้ยหอมใหญ่เลยตายแล้ว
เก่งมาก
น่ารักจังเลยอะล
เก่งูมากเอาหอมอีกทีอ่ะหอมอีกทีหอมหอม
ก เออเบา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 ๆเก่งมากลูก เบาเบาเย
เก่งค่ะเก่ง่เก่ง
เบาเบา
เก่งเอาหอมลูกหอมน้อง
รักกันเบาเบา
หอมเบบีลูกหอม
เบนครับเบนถ่าย
มือเลียหน้าน้อง
เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากเลย
อ่ะเอาใหม่สิปริม
อ่ะน้องปริมน้องปริมหอมเบบีใหม่ค่ะ ยืนตรงไหนลูกยืนตรงไหนยืนให้มั่นคงก่อน เอาไปอ่ะลูกหอมเบบีหอมเลยหอมเลย
โอ้ so sweet.
อีกทีอีกที เก่งเก่งเก่งตบมือตบมือเก่งมาก เก่งมากลูกลูกเก่งมาก
พี่ปริม
นี่
เย้ให้ไฟ
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเย้
เก่งค่ะเก่งเก่งเก่ง
โหไม่ค่อยบ้ายอเลยลูก
เก่งมากเก่งมากเก่ง เก่งลูกเก่ง
ไม่ค่อยบ้ายอเลยลูก
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อะไรอะลูก ทำอะไรคะ
อุ้ย อุ้ยโดนจับได้เล
โดนจับ กินช็อกโกแลต
ย อุ้ย
ผู้สมรู้ร่วมคิดจะให้ลูกไม่กินอะไรครับ
อุ้ย
ช่วยเคลียร์หน่อย
โอ้ ด้านนู้นค่ะด้านนู้น
พวกสมรู้ร่วมคิดทั้งหลายจะให้ลูกกินอะไรครับ
ช็อกโกแลต
แต่แม่ค่ะค่ะหนูไม่ได้ทานอะไรค่ะ
เปล่าค่ะ
แหละ ยิ้มเจ้าเล่ห์อย่างเงี้ยแหละ
ดูทำหน้า
โอ้ถ้าเป็นเครียด
เปล่าค่ะหนูไม่ได้ทานอะไรระวังมันทิ่ม
แต่พยายามดูดคืออะไรลูก
ระวังมันทิ่มเข้าไปในคอ
อันนี้ขอได้ไหมคะอันนี้ขอ
คืออะไรคะลูก
คือหลอดยาติ๋วนะลูก
ย่าขอนะคะ
ขอได้ไหมคะ
มือหนึบมากพูดเลย
เดี๋ยวมันทิ่มหน้าน่ะลูกเน่
จะเอาอันนี้เหรอ
กินอะไรคะลูก
ขอบคุณค่ะ
ปริม น้องปริม
เบบีกินอะไรลูกพ่อถามกินอะไรคะ เอาฉี่
มือเปล่า
ฉี่
ปวดอือเหรอ
ฉี่
น่าจะฉี่
น่าจะฉี่มากกว่า แต่จังหวะดีเหมือนใส่หัว
พ่อตื่นไหมลูก ตื่นเนาะ ทำไงดีอะต้องทำยังไงดีอะ ปลุกยังไงดีอะลูก ปลุกยังไงดีคะ ไหนตีตีที่ตื่นไหมพ่อ พ่อ มันจะจับมือแม่สิลูก แต่พ่อดิพ่อจ๋า ไหนลองทำสิตีตีที่พ่อจ๋า เออเรียกเรียกเรียก พ่อขา ให้เรียกไม่ได้แค่หูพ่อลูก ค่ะ
หนูต้องกินข้าวนะลูกพ่อโกรธแล้วนะ พ่อโกรธแล้วนะ พ่อโกรธจริงๆนะ รู้ไหมลูกไม่กินเหรอต้องกินค่ะ นี่พ่อทำเสียงแข็งแล้วนะ กินข้าวเดี๋ยวนี้ลูก กิน ยังอีก
พ่อดุแล้วนะลูก อ่ะ กิน
กิน
กินนิดหน่อยกินหนึ่งกินนิดนึงเดี๋ยวพ่อดุ
กิน วันนี้เป็นไรเนี่ยลูก
พ่อดุนะพ่อดุ
เก่งมากเนี่ยโอ้โหโอ้โหมันทรมานโอ้ไม่แต่แล้วแต่แล้ว
พ่อเขาดุเลย
มันทรมานเปรมหนูต้องกินข้าวนะลูก พ่อดุแล้วนะนั่นรู้อีกว่าไม่ดุ
พ่อดุแล้วทำไงดีอะลูก
รู้อีกว่าไม่เอาจริง
ทำยังไงดีอะ ทำยังไงคะ
ต้องกิน
แย่แล้วโดนดุแล้วทำไงดีอะ ไอ้
เนี่ยหน้าเจ้าเล่ห์ใส่อีก ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปลูก ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ไปลูกไป ค่อยๆนั่นแหละเกาะปุ๊บแล้วไงต่อ แล้วไงต่อคะฮึบ ฮึบ ขาขาเย้
จ้าลูก
เก่งมากลูก ยังไงคะจ๊ะเอ๋ เสียงอะไร โอ้โห มันคือเสียงอะไรลูก
มันครึ่งตัวแล้วอะ
อ๋อ
ผู้ชายด้วยแป๊บเดียวอะเดี๋ยวก็ขายก ปิมจ๋าปิมทำอะไรลูก ปิม ปิมปิม
ไปเช็คอีก 4 ทุ่มก็ถือว่าคุ้มแล้ว
เอ๋ ปิมปิม
ดึง จ๊ะเอ๋
เขาคิดอย่างนี้หมดแล้วแม่
ปิมมาไปทำอะไร
ขากลับก็เหมือนกัน
ปิมจะเอาโทรศัพท์ไปทำอะไรฮะงำ อ่ะถ้าพ่อให้โทรศัพท์จริงๆหนูจะทำอะไร ทำอะไรคะ ครับ งำ มันไม่ใช่ของกินนะลูกหนูรู้ใช่ไหมคะ มันนั่นแน่มีปรับแสงมีปรับแสง จ๊ะเอ๋ อ่ะ อย่างงี้คานไปหามือถือ
ปิมไปนอนลูก นอนได้แล้วค่ะ แนะ ทำหน้าทะเลนใส่ พี่ปิม นั่นแน่ มานอนเร็วๆมานอน มานอนเร็วๆแม่ตีเลย มานอนเลย มานอนได้แล้วเอ๊ะ มานอนเลยเร็วๆดุนะ ตีเลย มานอนเร็ว มีความกลัวบ้างไหมกลัวไหมฮะฮะฮะ challenge อีก มานอนได้แล้ว มานอน ไอตัวแสบมานอนมานอนแม่มากวนเนาะมานอน ยัง ไอ้ยะ เอาแล้วนะปิมปิมปิมเฮ้ยจ้ะหนึ่งสอง เนี่ย <laughs> จะไปไหนไม่ให้ไป ดู รู้มันมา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  อาจารย์โอ้ตามแม่มาสบายเลยใช่ไหมคะสนุกเลยใช่ไหมคะ โอ้ยมานี่มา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  มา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  ปิม ปิม ปิมกับรถลูกกับรถกับรถตุ้ง พี่ปิมปิมจ๋าสนุกไหมสนุกไหมสนุกไหมคะสนุกไหมคะ
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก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  อันจึ๊ก จึ๊ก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  อัน จึ๊ก อันจึ๊ก จึ๊ก
อย่า
เอาไฟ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 ก่อนไฟ
อย่า
ตุ้ม
ทำไงคะ
อ่ะตุ้ม
ทำไงคะ โอ้ยเหงาเอา อาจารย์ลูกจ้ะ
อ่ะจับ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 
จ้าจ้าจ้า
จับจับจับเบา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 
อาจ้าจ้าจ้าอาจ้าจ้า
เบาเบา โอ้ยดึงเลยเจ็บไหม
จ้ากินหัวเลย
ตุ้ม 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 ตุ้ม
เดินมา ผมพ่อยิ่งน้อยๆอยู่ลูก
สนุกไหมคะ
เกาะไว้เกาะแน่นๆไว้เกาะไว้ดิเกาะไว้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 โอ้โหไม่ต้องกระชาก
หน้าแบบมันมาก ลูกสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ
มาเดินมาเดินเกาะแล้วเดินมาจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บงำ
แต่อย่างวันนี้ถือว่ามาก ถ้าคุณพิมพ์
ยูฮู
แล้วเจอลูกค้าใจดี คุณพิมพ์ก็จะได้มากแบบนี้ทุกวันเลยครับ
เด็กจะเดินทางอีกแล้ว
เก่งนะเนี่ย
เป็นไงโอ้โหดีใจเหรอลูกดีใจได้ไปเจออากาศหนาวอีกแล้วอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห โอ้ย นอนก่อนไหมลูก พักผ่อนก่อนไหม
พ่อเขากลัวหนูหายมาก
เป็นเด็กชอบกวดหน้า
ออกกำลังกายจะได้ไม่ผอมเอ้ยจะได้ไม่หนาว
ออกกำลังกายจะได้ไม่ผอม
แม่พูดผิดนะ หนาวปะลูก หนาวปะลูก เด็กหายไปไหนเนี่ย เด็กหายไปไหนเนี่ย ตึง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 
ดึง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 
ให้น้องเบนขึ้นก่อน
ไปแล้วเหรอ
ดิดิ้งดิดิ้งดิดิ้ง ดิดิ้งดิดิ้งดิดิ้ง ดิดิ้ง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  ไป ขึ้นรถ
สวยไหมคะ สวยไหมคะ
สวยไหมลูก ว้าวดูนู่นสิ
สวยไหมคะ เออ สวยเนาะ เย็นขาแน่เลยใช่ไหมลูก
เนี่ยพ่อกอด
เย็นไหม โอ้โห โอ้โหพ่อกอดไว้เลยเนาะ อืม <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะคะ Hi baby เห็นพ่อไหม เห็นพ่อไหม
ดูดีอยากไปบอกหมอความแล้วกัน อ๋อแต่ว่า เขาบอกลุยเป็นคนที่สุด จริงเขาบอกไม่เพราะว่า พ่อเขาเล่นไม่ได้เลยเขาลงไม่ได้เลยบอกได้ไหม หลุยเราพี่มิกลงคือพี่มิกลงปื๊ดเลย
เออเห็นแล้วนุ่นเห็นแล้ว แต่นุ่นสังเกตขาดูดแล้วเลยรู้ว่ามัน
ทำไม จริงเหรอ
ถ้าตายเวลาอยู่เต้นมันก็จะแบบเข้าขาไปลงอยู่ก็ อ๋อ
40 อีกอัน
เอ๋ลูก เก่งจังเลย
นี่มัน 4:30
เก่งจังเลยเอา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 
ปริม
เบบี้ เอ๋ <laughs> โอ้ครั้งแรกที่เจอหิมะใช่ไหมคะ
ปริม
โอ้มันคืออะไรลูก
ปริมจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ